ไร อะไร ဘာလဲ กินอะไร กินอะไร ဘာစားမလဲ เล่นอะไร เล่นอะไร ဘာကစားမလဲ เอาอะไร เอาอะไร ဘာယူမလဲ เห็นอะไร เห็นอะไร ဘာတွေ့လဲ ดูอะไร ดูอะไร ဘာကြည့်လဲ จำอะไร จำอะไร ဘာမှတ်မိလဲ ทำอะไร ทำอะไร ဘာလုပ်လဲ พูดอะไร พูดอะไร ဘာပြောလဲ ตำอะไร ตำอะไร ဘာထားလဲ เก่งอะไร เก่งอะไร ဘာတော်လဲ รักอะไร รักอะไร ဘာကိုရှိလဲ รู้อะไร รู้อะไร ဘာသိလဲ คิดอะไร คิดอะไร ဘာထွေလဲ ชอบอะไร ชอบอะไร ဘာကြိုက်လဲ ได้ยินอะไร ได้ยินอะไร ဘာကြားလဲ ซื้ออะไร ซื้ออะไร ဘာဝယ်လဲ ขายอะไร ขายอะไร ဘာရောင်းလဲ။